โพสต์แรกหลังดราม่าถล่ม เพิ่งจบไปกับคู่สุดฮาที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอชม ระหว่างเจมส์กิจเกษม จากทีมดำกับแน็กชาลีจากทีมขาว ผลปรากฏว่าหนุ่มเจมส์รัวหมัดใส่แน็กชนะน็อกไปในยกที่สอง ทั้งนี้โลกออนไลน์ได้พูดถึงรายการ มีดราม่าระอุถึงกันต์ กันตถาวร พิธีกรรายการที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ให้ความสนใจโฟกัส ตัดบทน้องอาเธอร์ และชอบบุลลี่ จนชาวเน็ตต่างพากันแบนหนุ่มกันต์ ถึงขั้นให้มีการเลิกติดตามอินสตาแกรมหนุ่มกันต์กันเลยทีเดียว ซึ่งทางด้านพลอย อัยดา ภรรยาสาว ได้ออกมาชี้แจงถึงเหตุการณ์ข้างต้น เผยว่าช่วงนี้กันต์มีเรื่องให้เครียดหลายเรื่อง ทั้งปัญหาส่วนตัว เรื่องสุขภาพ แต่เขายังพยายามทำงานให้เป็นปกติ กันต์เองไม่ได้มีเจตนาในทางคิดร้ายใดๆกับใครเลยจริงๆ เพราะทุกคนก็คือน้องที่รักและรู้จักกันทั้งนั้น ซึ่งหลังจบรายการ กันต์ก็พูดคุยกับน้องๆปกติ ส่วนเรื่องคำพูดบางคำที่คนดูอาจจะมองว่าใช้คำไม่เหมาะสม หรือแซวถึงแม้ว่าจะสนิทแค่ไหน อันนี้ถือเป็นบทเรียนที่กันต์ต้องระวังมากขึ้น รวมถึงรับฟังทุกคำติชม เอาไปปรับปรุง และพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ ซึ่งทุกครั้งที่ผ่านมา กันต์จะกลับมาดูเทปการทำงาน และดูข้อผิดพลาดเสมอค่ะ ล่าสุด กันต์ก็ได้เคลื่อนไหวครั้งแรกผ่านอินสตาแกรมหลังจากเกิดดราม่าถาโถมอย่างหนัก โดยการโพสต์ภาพคู่กับภรรยาพลอย เป็นรูปเดียวกับที่สาวพลอยลง พร้อมแคปชั่น หัวใจสีแดง ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับต่างเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก คอมเมนต์ อย่าคิดมากนะคะ ทุกคนผิดพลาดกันได้ ไม่มีใครทำอะไรให้ทุกคนถูกใจได้ เรื่องไหนผิด เรื่องไหนพลาดก็ปรับปรุงแก้ไข เรื่องไหนดีอยู่แล้วก็พัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เป็นกำลังใจให้ว่าที่คุณพ่อค่ะ สู้ๆนะคะ เราไม่สามารถทำได้ดั่งใจใครไปหมดทุกคน ยิ่งสถานการณ์ตอนนี้ด้วย คุณพิธีกรสุดยอดมาก ทำใจลำบากแต่ต้องทำนับถือใจคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้นะครับพี่กันต์ ใครจะด่าว่าพี่ พี่อย่าเอามาเก็บไว้ในใจเลยครับ มันจะเสียกำลังใจไปเปล่าๆ พี่ปล่อยเขาไปเลยจะดีที่สุดครับ สู้ๆจ้า